ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ SME_Champion ดำเนินรายการโดย ดร.อุดมธิปกไพรเกษตร และปิยพงษ์เคนทวาย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ SME_Champion ครับกับผมปิยพงษ์เคนทวายรับหน้าที่ดำเนินรายการในช่วงเวลานี้ครับ SME_Champion ผลิตโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับบริษัท Digital Business Consult จำกัดและสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทยนะครับวันนี้คุณณัฐพลดีอุดทำหน้าที่ควบคุมเสียงให้กับเราภายในห้องส่งด้วยนะฮะในสถานการณ์แบบนี้นะฮะก็พยายามยัง มีมาตรการในเรื่องของการ work from home กันอยู่แต่ว่าบางภารกิจบาง บริการเองเนี่ยนะฮะก็ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ถูกถูกถูกระบุไว้นะฮะว่าเรื่องของการทำงานที่ต้องเป็นเรื่องของการ service ต่างๆเองเนี่ยก็ยังต้องมีการพิจารณารูปแบบการทำงานเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อการให้บริการของพี่น้องประชาชนด้วยเช่นเดียวกันนะฮะก็อาจจะยัง ในส่วนของการทำงานของทางสถานีเองก็ อาจจะเห็นผมแวบๆไปมาบ้างนะฮะอาจจะอยู่ที่สถานีแล้วก็อาจจะมีการโฟนอินหรือการใช้รูปแบบอื่นๆในการยิงสัญญาณเข้ามาที่สถานีกันด้วยต้องบอกว่ารูปแบบการจัดรายการในยุคสมัยใหม่ต้องมาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะแล้วก็ วิถีของการฟังรายการของวิทยุเองเนี่ยก็เปลี่ยนกันไปจากรูปแบบเดิมๆที่เราเคยได้ยินกันมาบอกว่าโอ้โห จริงๆวิทยุเองเนี่ยเป็นเป็นสื่อของการใช้เสียงแต่ในยุคปัจจุบันเองเนี่ยเทคโนโลยีการใช้เสียงเองเนี่ยต้องบอกว่าพัฒนากันไปเยอะมากขึ้นแล้วก็ รูปแบบของการฟังเองเนี่ยคุณผู้ฟังก็เข้าใจในบริบทในสถานการณ์การจัดรายการนะฮะผ่านทางสื่อนี้มากยิ่งขึ้นกันด้วยขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะที่ยังติดตาม แล้วก็ใช้สื่อวิทยุเองเนี่ยเป็นสื่อที่ติดตามข่าวสารและก็เลือกรับฟังข้อมูลสาระความรู้จากทางของทางวิทยุราชมงคลธัญบุรีรวมถึงสื่ออื่นด้วยนั่นเองนะฮะสองช่วงรายการด้วยกันในวันนี้นะฮะช่วงแรกเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารวิเคราะห์กันในรูปแบบวันนี้เรื่องของกลยุทธ์กันหน่อยแม้จะมีข่าวอื่นเก็บไว้ก่อนวันนี้มาดูในกลยุทธ์กันหน่อยในเรื่องของการทำหน้าที่ในตอนนี้กันสักนิดนึงรวมไปถึงเบรกสองเองเดี๋ยวเราคุยกันกับทางสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทยมีประเด็นเรื่องของกิจกรรมกันด้วยอ่ะไปเริ่มต้นกับอาจารย์ของเราก่อนนะฮะต้อนรับอาจารย์ดรอุดมธิปกไพเกษตรกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัด และเลขาธิการสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณปิยพงศ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมเมื่อวานทิ้งท้ายกันไปบอกว่าอยากให้อาจารย์ได้ลองวิเคราะห์ในรูปแบบของกลยุทธ์กันสักนิดนึงในตอนนี้เองเนี่ยคือบางทีเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยถ้าสมัยก่อนมันก็จะมีเรื่องของการอ่า รูปแบบการทำธุรกิจที่ที่จะมีโมเดลเยอะเลยเราเคยเล่าไปมาสักห้าสิบรูปแบบรูปกลยุทธ์กลยุทธ์กันไป
ครับ ครับ
แต่ในยุคนี้ต้องบอกว่ามีอะไรต้องเปลี่ยนกันเยอะเลยและวิธีการคิดส่วนหนึ่งคือเราต้องอยู่รอดสอ่าส่วนหนึ่งคือ
ครับ
เราก็อยู่รอดด้วยแหละสสองก็คือว่าธุรกิจอื่นๆข้างเคียงธุรกิจใกล้เคียงหรืออื่นๆอาจจะไม่ได้แบบว่าอยู่ในสายธุรกิจของเราเขาก็ต้องอยู่รอดไปด้วยกันเพราะว่าเพื่อเพื่อเราเหมือนว่าในอนาคตเหมือนต้องเติบโตเหมือนประคับประคองให้ธุรกิจมันมันเดินหน้าไปด้วยกันในมุมของของคนที่ทำธุรกิจหรือของภาคเอกชนในมุมลักษณะแบบนี้เองมันมันเชื่อมโยงหรือเขาเรียกแบบการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสถานการณ์แบบนี้เขาใช้กลยุทธ์อะไรฮะอาจารย์
คือต้องเรียนคุณปิยพงศ์อย่างนี้ เอ่อ ในแง่ของธุรกิจเนี่ย เอ่อ เวลาเราทำธุรกิจ ถ้าบอกว่า เอ๊ะ เราทำคนเดียว ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ถ้าเราทำธุรกิจนั้นคนเดียวเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นธุรกิจที่มีคนเริ่มต้นทำใช่ไหม
ครับ
ผมยกตัวอย่าง เช่น อย่างกว่าเราจะมีมือถือที่ไม่มีทัชสกรีนน่ะ คุณปิยพงศ์
อืม
อ่ะ อ่า ไม่มีทัช เอ่อ ไม่ คือกว่าจะมีมือถือที่เป็นทัชสกรีน เราก็ เอ่อ มีมือถือที่เป็นปุ่มก่อน ถูกไหม
ครับ
มือถือที่เป็นกลุ่มเนี่ย ปุ่มออกมา แล้วก็จริงๆแล้วมีคนทำเป็นมือถือทัชสกรีนก่อนที่จะมี iPhone นะ
อืม
คุณปิยพงศ์แต่เขาเฟล
ครับ อืม
แต่เขาเฟล เฟลเพราะว่าเขาเป็นรายเดียว
ครับ
แล้วตอนที่เขาเป็นรายเดียวเนี่ย พฤติกรรมผู้บริโภคก็ยังมาไม่ถึงไง
ยังไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจยังเหมือนอารมณ์เหมือนยังเข้าไม่ถึงเลยอาจารย์อารมณ์ประมาณนั้นไหม่
คุณปิยพงศ์ เอ อ คือ คือยังไม่เข้าใจว่ามันจะมีประโยชน์อะไร
อืมครับ
อันที่สามคือมันแพงมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็พื้นที่ในการใช้มือถือตอนนั้นเนี่ย จำกัดจำเขี่ย
อืม
อยู่ เอ่อ คือเวลาจะไปใช้มือถือต้องยก ต้องหมุนหาคลื่นอ่ะ คุณปิยพงศ์อยู่ในยุคนั้นไหม เราใช้มือถือเนี่ยนะ ที่เป็นปุ่มเนี่ย
<laughs>
เราต้องเดินไปว่าให้คลื่นอยู่ตรงไหน
ครับ
นะฮะ ต้องเดินหาคลื่นอ่ะ คุณปิยพงศ์ มันนี่คือยุคแรกของการใช้มือถือไง เพราะฉะนั้นพอมือถือรุ่นที่มันใช้แบบทัชสกรีนมาเนี่ย แรกๆถึงไม่ประสบความสำเร็จมาคุณปิยพงศ์
อืม ครับ
นะฮะ จนกระทั่ง iPhone ออกมา เป็นรายแรก นี่ถ้ามี iPhone รายเดียว ถามว่าตลาดมันจะโตแบบนี้ไหม ผมก็ว่าไม่โตแบบนี้นะ
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ iPhone ทำตลาด แล้วปรากฏว่า เอ่อ เขาก็ได้ ได้ส่วนแบ่งการตลาดไปนะครับ เยอะ แต่พอกลายเป็น กลายเป็นว่าก็มีมือถือยี่ห้ออื่น สามารถใช้เทคโนโลยีอื่น ที่คล้ายคลึงกับ iPhone อ่า พอ พอเกิดขึ้นมามันก็มีสองตลาดแล้ว ตลาดคนที่ใช้ iPhone คือใช้ โอ เอส แบบ Apple ถูกไหมฮะ iOS กับใช้ เอ่อ โอ เอส หนึ่ง มันก็เลยกลายเป็นมีสองตลาด ทีนี้ไอ้ตลาดที่สองเนี่ย นะใช้ โอ เอส ที่เรียกว่า Android
อืม
จริงๆมี โอ เอส ของคนอื่นอีกนะ แต่ผมว่าไอ้ โอ เอส ของคนอื่นมันไม่เกิดเพราะว่ามันบอกให้ฉันใช้คนเดียว
อืม
นะฮะให้ฉันใช้คนเดียวแต่
ครับ
แต่เอ่อ โอ เอส Android เนี่ยซึ่งเจ้าของคือ Google เนี่ยบอกว่าฉันให้ทุกคนใช้ฟรี
อืม
ให้ใช้ฟรีเลยนะคุณคุณเบียร์พงษ์
ครับ
โอ้คราวนี้ก็เลยมีคนใช้มากเลย แล้วปรากฏว่าปัจจุบันนี้สัดส่วนผู้ใช้มือถือ เป็น Android มากกว่า iPhone นะ
ครับ
อ่าแปลว่าอะไร สิ่งที่ผมกำลังตอบคำถามคุณปิยพงศ์ก็คือว่า ถ้าธุรกิจคุณผูกขาด คุณไม่ต้องมีพันธมิตรก็ได้ ใช่ไหม
อืม
แต่แต่คำถามคือคุณผูกขาดแล้วคุณจะได้โตขนาดไหน มีบางธุรกิจที่ผูกขาดแล้วโตได้นะ มากมายเลยแต่มันคือการผูกขาดในเชิงอะไรหนึ่งโดยกฎหมาย สองคือโดยทรัพยากร สามคือโดยตัวเทคโนโลยีถูกไหม ตัวกฎหมายคือ เช่นกรณีอะไรฮะ ไฟฟ้านี่คือผูกขาดถูกไหมคนอื่นทำแข่งไม่ได้นะ เอาไฟ เอาไฟเข้าบ้านต้องขออนุญาตถูกไหมฮะ
อืม ครับ
อันนี้คือโดยทรัพยากรคือเฮ้ยมันมีทรัพยากรในการผลิตหรือว่าเอ่อ location หรืออะไรต่างๆนี่เราเรียกว่าทรัพยากรถูกไหมฮะ โดยเทคโนโลยีก็คือในแง่ของการคิดค้น เพราะธุรกิจผูกขาดเนี่ยไม่จำเป็นต้องอาศัยพันธมิตรอะ เพียงแต่ว่ามันตอบโจทย์ได้แต่เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าบางธุรกิจผูกขาดแล้วก็ขาดทุนแล้วเจ๊งก็มีเยอะนะคุณปิยพงศ์
อืม อืม ครับ
อ่าเพราะว่าพอผูกขาดแล้วเจ๊งเนี่ยไม่คิดถึงตัวผู้บริโภคไง ใช่ไหมลืมคิดไปตัวหนึ่งว่า เอ้ยต่อให้เราผูกขาดเนี่ยผู้บริโภคมีทางเลือกไหม ถ้าผู้บริโภคมีทางเลือก แปลว่ามันมีสินค้าทดแทนได้ นะพอมีสินค้าทดแทนได้ปุ๊บเนี่ยอ้าวคนก็ ไปใช้สินค้าทดแทนยกตัวอย่าง ในมาเลเซียเนี่ยนะครับเอ่อก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยมันมีรถยนต์แห่งชาติจริงๆประเทศไทยก็เคยคิดทำรถยนต์แห่งชาตินะ
อืม ๆ
แล้วก็บอกเลยว่าไอ้ถ้าถ้าอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐสนับสนุน นะฮะแต่รถยนต์แห่งชาติเอ่อยังไม่ยังไม่ชัวร์เอางี้ดีกว่า เพจจิ้งแล้วดีกว่าคุณปิยพงษ์อ่าเพจเจอร์คุณปิยพงษ์เนาะเพจเจอร์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ผูกขาดนะ
<chuckles> <chuckles> ครับๆ
โดยสัมปทานนะ
ครับ
มีแค่สองสองรายสามรายเท่านั้นแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เอ่อมีมือถือเข้ามา เพจเจอร์คนเลิกใช้เลยนะคุณปิยพงษ์
อาใช่ครับ
ใช่ไหมอ่าอันนี้คือมันมีสินค้า
มันเหมือนเป็น one way ไหมอาจารย์ ลักษณะการสื่อสารมันเป็นแค่
เออ
one way อะ มัน มัน มันไม่ two way อะ
ใช่แล้วประเด็นประเด็นที่สำคัญคือมันมีสินค้าที่ทดแทนกันได้
อืม
แล้วสินค้าที่ทดแทนกันได้มันดีกว่าไง
อืม ครับ
ใช่ไหมอ่าคนก็ย้ายไปอันนี้อยากให้เห็นภาพเบื้องต้นว่าในแง่ของการทำธุรกิจ
ครับ
เราต้องดูว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราอยู่ในธุรกิจนี้เนี่ยเราอยากทำไมอยากให้มีเพื่อนแข่งขันด้วย เพราะการที่มันมีเพื่อนแข่งขันด้วยเนี่ย มันจะทำให้ตลาดเติบโต
อืม
อ่ายกตัวอย่างธุรกิจฟู้ดเดลิเวอรี่
ครับ
ถ้ามี ไลน์แมน รายเดียว ตลาดจะโตขนาดนี้ไหมไม่นะ
อืม
อ่ามี Grab รายเดียวโตขนาดนี้ไหมถูกไหม
ครับ
ถามว่าในธุรกิจเอ่ออีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มเนี่ย marketplace เนี่ยถ้ามี Lazada Lazada รายเดียวเนี่ยจะโตแบบนี้ไหมก็ไม่โตนะ
อืม
ถูกไหมเพราะว่ามันมีคู่แข่งอย่างอะไรฮะอย่าง
ครับ
Shopee เข้ามาด้วยโอ้โหก็สู้กันใช่ไหมคุณเบียร์พงษ์
อืม ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นบางทีคู่แข่งเนี่ยคือพันธมิตรที่ดีในการที่จะทำให้ตลาดมันเติบโตทำให้เกิดการเรียนรู้โดยเฉพาะตลาดที่มันเอ่อเป็นตลาดที่ virgin อ่ะคุณเบียร์พงษ์ตลาดใหม่ที่ต้องการ
อืม
educate และต้องการความเข้าใจ เป็นตลาดที่ยังไม่มีกฎเกณฑ์กฎกติกาใช่ไหมการมีคู่แข่งเนี่ยมันก็จะทำให้มันเป็นการสร้างนะครับสร้างตลาดขึ้นมาสร้างมาตรฐานของตัวธุรกิจขึ้นมาแต่ถามว่าในโดยระยะยาวเนี่ยธุรกิจส่วนใหญ่อยากอะไรฮะอยากผูกขาด
อืม
อ่าต้องบอกเลยนะธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยอยากผูกขาดเพราะว่าอะไรการผูกขาดเนี่ยมันมีทำให้มันมีอำนาจต่อรองกับผู้บริโภคมีอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์พอต่อรองกับผู้บริโภคแปลว่าขายแพงได้นะต่อรองกับซัพพลายเออร์แปลว่าอะไรฮะสามารถซื้อในราคาที่ถูก
อืม อืม
ใช่ไหมในแง่ของตัววัตถุดิบ
ครับ
นะครับอันนี้คือธรรมชาติของธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นคุณปิยพงศ์พอเห็นตัว
เห็นภาพ
ตัวกลยุทธ์แบบนี้ปุ๊บคำถามก็ย้อนกลับมาว่าตอนนี้เราอยู่ในธุรกิจอะไร
อืม
อ่าแล้วธุรกิจของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับเอ่อเราอยู่ในจุดไหนถ้าสมมุติว่าเรากำลังทำธุรกิจอยู่แล้วเรากำลังวางแผนว่าไอ้ธุรกิจของเราวันนี้เนี่ยเราต้องพยายาม save ตัวเองให้อยู่รอดคำถามคือเรา save ตัวเราเองคนเดียวว่าได้ไหมไม่ได้ถ้าไม่ได้ปุ๊บเราต้องหาพวกมาช่วยกันเอาอย่างสมาคมพัฒนาการภัตตาคารไทยหรือสมาพันธ์
อืม
เอสเอ็มอี ไทยเนี่ยก็เกิดขึ้นจากแบบนี้คุณปิยพงศ์
อืม ๆ ครับ ๆ
เราเราแข่งขันกันเองถูกไหมในสมาคมภัตตาคารไทยก็มีว่าแข่งขายอาหารกันเองอ่ะ
อืม อืม
แต่เวลาถ้าเราไม่เราถ้าเราไม่รวมตัวกันเราจะไปเรียกร้องเอ่อความช่วยเหลือจากภาครัฐได้ไหมไม่ได้
อืม
เพราะมันไม่มีใครเป็นตัวแทนเนี่ย
เสียงก็จะเบานะอาจารย์เสียงก็จะเบาหน่อยอืม
ทีนี้เวลา เสียงจะบอก
<chuckles>
อย่างสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทยเนี่ยเรามีสมาชิกเป็นแสนเนี่ย
ครับ
คำถามก็คือว่าในสมาชิกทำธุรกิจขายกันเยอะไหมโอ้โหแบบเยอะมากคุณปิยพงษ์
โอ้โฮ ครับ ครับ
เยอะมากนะฮะแต่ถามว่าเฮ้ยแล้วแล้วเราไม่สนับสนุนให้สมาพันธ์เข้มแข็งได้ไหมไม่ได้อะเพราะถ้าสมาพันธ์ไม่เข้มแข็งเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่มีพลังไปบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งไม่ใช่รัฐอย่างเดียวบอกแบงค์ใช่ไหมบอก
อืม ครับ ๆ
บอกรัฐบอกโอ้หนูเยอะแยะไปหมดเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือสิ่งที่การรวมตัวกันของคู่แข่งทำไมมันต้องรวมตัวกัน
อืม อืม
รวมตัวกันบางทีเพื่อไปต่อรองเพื่อไปบอกกล่าวใช่ไหม
ครับ
อย่างเวลาเราจะไปต่างประเทศถ้าเรารวมตัวกันไปต่างประเทศต้นทุนมันถูกกว่านะ
อืม ใช่ครับ
ที่ต่างคนต่างไปอย่างเงี้ย
ครับ อืม อะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นวิเคราะห์กันในสถานการณ์แบบนี้ มีการช่วยเหลือในกันแบบนี้นี่เองเนี่ย มันเหมือนเป็นการแบบว่า พอแต่ละคนมีประสบปัญหานะก็ช่วยเหลือกันไปก่อนนะฮะแล้วก็พอถึงจังหวะแบบมา สถานการณ์มันดีขึ้นมีความเข้มแข็งแล้วอาจจะแข่งขันกันก็ค่อยว่ากันตอนนี้ก็ช่วยเหลือกันไปก่อนเพื่อให้เรามีเพื่อนในในสนามในทางเดินเนี่ยเยอะๆมันจะได้ไม่แบบไม่เงียบเหงานั่นเองแล้วก็ทำให้เรื่องนี้อาจารย์บอก <laughs> เพื่ออาจารย์บอกไปคือมันก็จะมีโอกาสนะฮะในการที่แบบมันก็สนุกไปด้วยนะในการทำธุรกิจนั่นเองอ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาวิเคราะห์ในประเด็นอื่นๆกันไปด้วยนะฮะขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ของเราด้วยนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์ดรอุดมธิปกไพรเกษตรครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัดและเลขาธิการสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทยพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะช่วงหน้าคุยกันกับทางสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทยฮะมีกิจกรรมแบบ Upskill สักนิดหนึ่งฮะเป็นเรื่องของออนไลน์อีเวนต์จะเป็นอย่างไรบ้างสักครู่เดียวกลับมาเจอกันฮะ
SME Champion สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย